ในครั้งอดีตกาล ณ เมืองพาราณสี เมืองแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย มีพ่อค้าวานิชจำนวนมากมาย เดินทางมาติดต่อค้าขาย ณ เมืองแห่งนี้ เหล่าพ่อค้าในเมืองก็มีการแต่งสำเภาออกไปค้าขายยังเมืองอื่น และนำสินค้าแปลกใหม่กลับมาขายให้กับผู้คนในเมืองพาราณสี ดังนั้นการค้าขายจึงคึกคักเป็นอย่างมาก ครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์ เสวยชาติเป็นเต่ายักษ์ ชื่อสุวรรณกัจฉปะ เป็นเต่าที่มีผิวงดงาม สีทองไปทั้งตัว ตัวใหญ่กว้างยาวถึงยี่สิบวา เที่ยวแหวกว่ายหากินอยู่กลางมหาสมุทรกว้าง และอาศัยอยู่ที่เชิงเขาใหญ่ ริมเกาะกลางทะเล เวลานั้น ณ ริมทะเลเมืองพาราณสี มีพ่อค้าวานิชร่วมห้าร้อยคน กำลังตกแต่งเรือสำเภา เพื่อจะออกทะเลเดินทางไปยังต่างเมือง ครั้นเมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อมแล้ว เหล่าพ่อค้าทั้งห้าร้อยคน ก็ลงจากเรือสำเภาไปร่ำลาลูกเมีย แล้วเรือก็ถอนสมอ แล่นออกจากเมืองท่าริมทะเลแห่งนั้นไป เมื่อล่องเรือมาได้ครบเจ็ดวัน จนถึงกลางมหาสมุทรกว้าง ก็บังเกิดพายุใหญ่และคลื่นใหญ่ขึ้น เห็นท่าจะไม่ดีเสียแล้ว ข้าไม่เคยเห็นฝนดำทะมึนเช่นนี้มาก่อนเลย หัวหน้าพ่อค้าเอ่ยขึ้น เมื่อมองเห็นเมฆดำทะมึนตรงหน้า เรือของเราจะไม่ล่มใช่ไหมท่าน ลูกเรือคนอื่นๆเอ่ยถามขึ้นด้วยความวิตกกังวล ช่วยกันภาวนา ขออย่าให้เป็นอย่างที่เจ้ากลัวกันแล้วกัน หัวหน้าพ่อค้าไม่ได้ให้ความมั่นใจว่าเรือจะไม่ล่ม เพราะเขาเองก็ไม่แน่ใจ เนื่องจากออกเรือมานับครั้งไม่ถ้วน เขาก็ไม่เคยเจอพายุที่น่ากลัวเท่านี้มาก่อนเลย ทุกคนต่างช่วยกันทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ทว่าลมก็ยังพัดมาอย่างรุนแรง คลื่นแต่ละลูกที่ซัดสาดเข้าใส่เรือ มีแต่จะทำให้เรือเอนเอียงจวนจะคว่ำอยู่รอมร่อ ซ้ำสายฝนก็ยังคงตกกระหน่ำไม่หยุด สุดท้ายเรือสำเภา ก็ต้านทานแรงลมพายุและคลื่นใหญ่ไม่ไหว เรือจึงล่มลงกลางมหาสมุทรนั่นเอง พวกพ่อค้าทั้งห้าร้อยคนต่างพากันกระโดดออกจากเรือ ก่อนที่จะจมลงไปกับเรือสำเภา ช่วยด้วย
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 โอ้ย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย เหล่าพ่อค้าที่ลอยคออยู่ในทะเลท่ามกลางพายุฝน พากันร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าเวทนา เออเราเราคงจะต้องตายแน่แล้ว กลางมหาสมุทรแบบนี้ใครจะมาช่วยเราได้ บางคนก็ร่ำร้องคร่ำครวญเวทนาในชะตากรรมของตนเอง บางคนก็ร่ำไห้คิดถึงลูกเมียที่บ้าน ข้าคงไม่ได้กลับไปเห็นหน้าลูกเมียของข้าแล้ว ข้าคิดถึงพวกเขาเหลือเกิน โอ้เทวดาฟ้าดินได้โปรดช่วยพวกเราด้วย ทุกคนต่างพากันร่ำร้อง วิงวอนขอพรเทวดาให้มาช่วยพวกเขาพ้นจากความตาย เสียงของพ่อค้าทั้งห้าร้อยคนนั้น ดังระงมไปทั่วเป็นที่น่าสังเวชใจยิ่งนัก พญาเต่ายักษ์ที่กำลังแหวกว่ายหาอาหารอยู่ในมหาสมุทรนั้น พอได้ยินเข้าก็สงสารเหล่าพ่อค้า จึงรีบว่ายน้ำมายังจุดที่เรืออับปางทันที เต่ายักษ์รีบว่ายไปใต้ร่างของพวกเขา แล้วก็ช้อนร่างพวกเขาให้ขึ้นมาอยู่บนหลังของตน ด้วยความที่ตัวของพญาเต่ามีขนาดใหญ่กว้างยาวถึงยี่สิบวา พญาเต่าจึงสามารถนำพาร่างของพ่อค้าทั้งห้าร้อยคนขึ้นมาอยู่บนหลังของเขาได้จนครบถ้วน ไม่มีคนใดหลงเหลือลอยคออยู่ในมหาสมุทรเลยสักคน พวกเรารอดตายกันแล้ว พญาเต่ายักษ์มาช่วยพวกเราแล้ว หัวหน้าพ่อค้าเอ่ยด้วยความดีใจ เมื่อเห็นว่าพ่อค้าทุกคนอยู่บนหลังของเต่ายักษ์และไม่มีใครสูญหายไปไหน พ่อช่างใจบุญยิ่งนัก หากไม่ได้พ่อพวกข้าคงจะตายกันหมดเป็นแน่แท้ ทุกคนต่างพากันสรรเสริญบุญคุณของพญาเต่าใหญ่ ฝ่ายพญาเต่าสุวรรณกัจฉปะ ก็แหวกว่ายมหาสมุทรฝ่าคลื่นยักษ์และลมพายุใหญ่ จนกระทั่งไปถึงเกาะที่ตนเองอาศัยอยู่ จากนั้นก็ว่ายไปเกยที่ชายหาด เหล่าพ่อค้าพอเห็นว่าพญาเต่ายักษ์พาพวกตนมาจนถึงเกาะใหญ่แห่งหนึ่ง จึงค่อยๆทยอยลงจากหลังเต่าและกล่าวสรรเสริญเต่ากันอีกหลายครั้งหลายครา พวกพ่อค้านอนหมดแรงกันอยู่ที่ริมหาดนั่นเอง พอมีกำลังวังชามากขึ้น ก็ทยอยเดินเข้าไปดูพื้นที่บนเกาะ ว่าพอจะมีอาหารอะไรให้พวกเขาได้กินเพื่อประทังชีวิตได้บ้าง แต่อนิจจาแม้จะเป็นเกาะขนาดใหญ่ ทว่าไม่มีสิ่งใดที่พอจะเสาะแสวงหามาเป็นอาหารเพื่อยังชีพได้เลยสักอย่าง ไม่มีต้นมะพร้าวไม่มีพืชหัวเผือกหัวมันหรืออะไรที่พอจะเอามาทำอาหารกินได้ เมื่อเดินหากันทั่วเกาะแล้วแต่ไม่พบอาหาร พวกเขาก็นั่งลงด้วยความเหน็ดเหนื่อยหมดแรงและหิวโหย แต่กระนั้นก็ยังไม่ละความพยายาม พอหายเหนื่อยก็ยังคงช่วยกันเดินหาอาหารอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงเจ็ดวัน พวกเขาก็นอนหมดแรงทอดกายอยู่ที่ริมหาดนั่นเอง เมื่อพญาเต่าเห็นพวกเขาแล้วก็สงสารมาก จึงได้เอ่ยกับหัวหน้าพ่อค้า ท่านทั้งหลายไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้ว ขอพวกท่านจงนำเนื้อของเราไปเป็นอาหารเถิด พ่อค้าทุกคนแปลกใจ และตกใจว่าทำไมเต่าถึงพูดได้ ทุกคนต่างพากันตกตะลึงพรึงเพลิด แต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรออกมาพญาเต่าก็เอ่ยออกมาอีก เรานี้มีอายุมากแล้ว เที่ยวแหวกว่ายหาอาหารอยู่กลางสมุทรใหญ่แห่งนี้มาเป็นเวลาช้านาน บัดนี้ได้มีโอกาสช่วยชีวิตพวกท่าน นับว่าเราได้สร้างบุญใหญ่ หากเราจะให้เนื้อเป็นทานแก่พวกท่าน ก็เป็นเรื่องที่เหมาะควรแล้ว เมื่อได้ฟังพญาเต่าเอ่ยอย่างนั้น พวกพ่อค้าต่างพากันเอ่ยปฏิเสธ ไม่ได้ดอก ท่านคือผู้มีพระคุณ พวกข้าจะกินเนื้อท่านได้อย่างไร จริงด้วย หากไม่ได้ท่าน พวกข้าก็คงจะตายอยู่กลางมหาสมุทรใหญ่นั่นแล้ว นี่ท่านอุตส่าห์พาพวกเราแหวกว่ายฝ่าสายฝนและพายุมาจนถึงเกาะนี้ แต่กลับจะให้พวกเรากินเนื้อของท่าน พวกเราทำไม่ได้จริงๆ เป็นอันว่าพ่อค้าทั้งห้าร้อยคน ไม่มีใครยอมกินเนื้อเต่าเลยสักคน พวกเขาต่างเห็นพ้องต้องกัน ว่าพญาเต่ายักษ์นี้มีบุญคุณยิ่งนัก การทำร้ายผู้มีพระคุณย่อมเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำและไม่ว่าเต่าจะบอกว่าตนนั้น ยินดีจะสละชีวิตเพื่อพวกเขามากเท่าใด พวกพ่อค้าต่างก็ไม่มีใครยอมกินเนื้อของเต่า แม้ว่าพวกเขากำลังจะหมดเรี่ยวแรงลงไปทุกทีก็ตาม เมื่อเห็นว่าทำอย่างไร พวกพ่อค้าก็ไม่ยอมกินเนื้อตนเพื่อยังชีพแน่นอนแล้ว พญาเต่าก็เดินลงทะเลไป แล้วแหวกว่ายไปที่อีกด้านหนึ่งของเกาะ พญาเต่าค่อยๆไต่ภูเขาใหญ่บนเกาะขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงยอดเขา จากนั้นพญาเต่าก็เอ่ยต่อเทวดาฟ้าดิน ข้านี้ตั้งใจจะทำมังสาทานให้แด่พวกพ่อค้าทั้งห้าร้อยคน แต่ทำอย่างไรพวกเขาก็ไม่ยอมกินเนื้อของข้า พวกเขายอมตายเสียมากกว่า แต่พวกเขาก็มีญาติพี่น้องรออยู่มากมาย ตัวข้านี้ หวังเป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า จึงขออัญเชิญเหล่าเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ณที่นี้ มาเป็นพยาน และมาร่วมอนุโมทนามังสาทานของข้าพเจ้า ข้าจะให้ชีวิตของตนเป็นทาน ข้าหวังจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ถ้าหากว่าในอนาคตการข้างหน้าข้าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ขอให้กระดูกอกของข้าได้แตกออกเมื่อข้าตกร่วงหล่นลงไปเบื้องล่าง ขอให้เลือดและเนื้อของข้าแบ่งเป็นก้อนน้อยใหญ่เท่าๆกันเพื่อเป็นอาหารของพวกเขา แต่ขออย่าให้กระดองของข้าแตก ขอให้กระดูกหลังและกระดองนั้นกลายเป็นเรือใหญ่ พาพวกเขาข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นี้กลับไปถึงบ้านเมืองของพวกเขา ขอให้พวกพ่อค้าทั้งห้าร้อยคนจงพ้นจากความตายด้วยเถิด เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้ว พญาเต่าก็กระโดดลงจากภูเขาใหญ่นั้นทันที เสียงเต่าที่ร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นด้านล่าง บังเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เนื้อและเลือดไหลออกมาจากกระดองแบ่งเป็นเนื้อก้อนใหญ่น้อยเท่าๆกันตามที่พญาเต่าได้อธิษฐานแต่กระดองหลังไม่ได้แตกหรือเสียหาย พญาเต่านั้นสิ้นชีพทันที จากนั้นก็ไปบังเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตในบัดดล พวกพ่อค้าห้าร้อยคน เมื่อได้ยินเสียงดังก็พากันวิ่งมาดู พวกเขาก็เห็นร่างของเต่ายักษ์ที่ลงอยู่ตรงตีนเขา และเห็นก้อนเนื้อขนาดเท่าๆกันกองอยู่ใกล้ๆกับกระดองอกที่แตกออก พวกเขาต่างเสียใจกันมากเพราะคิดว่าพญาเต่าคงจะปีนเขาขึ้นไป และทิ้งตัวลงมาให้ตัวเองตายเพื่อจะได้ให้เนื้อและเลือดเป็นอาหารแก่พวกเขา เราจะไม่ทำให้การเสียสละและการทำทานของท่านเสียเปล่า แม้พวกเราไม่ปรารถนาจะกินเลือดเนื้อของท่านเลยก็ตาม หากท่านปรารถนาบุญใดจากการทำมังสาทานในครั้งนี้ พวกข้าทั้งห้าร้อยคนก็ขออนุโมทนากับทานของท่านในครั้งนี้ด้วย หัวหน้าพ่อค้าเอ่ยเช่นนั้น จากนั้นเขาก็ทำการแจกจ่ายเนื้อให้พวกพ่อค้าที่เหลือเท่าๆกัน เมื่อพวกเขาได้กินอาหารจนอิ่มหนำและมีกำลังวังชาดีแล้ว ก็เห็นว่ากระดองหลังของเต่านั้นยังดีอยู่และมีสภาพเหมือนเรือลำใหญ่ จึงคิดจะเดินทางล่องทะเลออกจากเกาะแห่งนี้เพื่อกลับไปยังบ้านของตนณเมืองพาราณสี พวกเขาพากันปรุงเนื้อเต่าเป็นอาหารและเก็บเอาไว้เป็นเสบียง จากนั้นก็ขนเสบียงลงไปในกระดองอันใหญ่มหึมาของเต่ายักษ์ พวกเราจงอาศัยกระดองของท่านเต่ายักษ์ล่องทะเลเพื่อกลับบ้านเมืองของพวกเรากันเถิด หัวหน้าพ่อค้าเอ่ย จากนั้นพวกพ่อค้าทั้งห้าร้อยคนก็พากันลงเรือกระดองเต่ายักษ์แล้วบ่ายหน้าไปยังทิศที่จะพาพวกเขากลับไปถึงบ้านเกิดเมืองนอนของตน ระหว่างทางก็ได้อาศัยเนื้อเต่าที่เหลือเป็นเสบียงประทังชีวิต จนกระทั่งพวกเขาได้เดินทางกลับมาถึงเมืองพาราณสีโดยรอดปลอดภัย เมื่อเรือกระดองเต่ายักษ์เทียบท่าณริมทะเลเมืองพาราณสี ฝูงชนต่างพากันตกใจกับเรือรูปร่างประหลาดนั้น และพากันเข้ามาสอบถาม ว่าพวกเขารอดชีวิตจากกลางทะเลอันกว้างใหญ่ได้อย่างไร โดยอาศัยเพียงเรือลักษณะแปลกประหลาดลำนี้ พวกท่านอาศัยเรือที่สร้างจากสิ่งใดกันแน่ ข้าไม่เคยเห็นเรือที่มีหน้าตาเช่นนี้มาก่อนเลย ชาวบ้านที่ริมทะเลเอ่ยถามกับพวกพ่อค้าทั้งห้าร้อยคนนั้น เรือนี้สร้างจากกระดองของเต่ายักษ์ตัวหนึ่งซึ่งมีบุญคุณกับพวกเรามาก หัวหน้าพ่อค้าเล่าให้กับประชาชนที่เริ่มทยอยมามุงดูเรือแปลกได้ฟังกัน และเต่ายักษ์มีบุญคุณอย่างไรหรือท่าน เรือนั้นอับปางลงกลางทะเลท่ามกลางพายุใหญ่ แต่ก็มีเต่ายักษ์ตัวนี้มาช่วยพวกเราเอาไว้ เขาพาพวกเราไปหลบพายุที่เกาะแห่งหนึ่ง และสละเนื้อของตนเองมาเป็นอาหารให้พวกเราทั้งห้าร้อยคน ทั้งยังสละกระดองใหญ่นี้ให้พวกเราใช้ต่างเรือเพื่ออาศัยกลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเราอีกด้วย พ่อค้าอีกคนเล่าให้ฟัง ชาวบ้านก็ยิ่งแปลกใจกับเรื่องเล่านั้น และพากันสอบถามเป็นการใหญ่ พวกพ่อค้าต่างพากันเล่าเรื่องอย่างไม่คิดปิดบัง อีกทั้งยังสรรเสริญความดีความงามของเต่ายักษ์ตัวนั้นเป็นอย่างมาก เรื่องที่พ่อค้าทั้งห้าร้อยคนรอดชีวิตมาจากเรืออับปาง และได้อาศัยกระดองเต่ายักษ์แทนเรือเดินทางกลับบ้านมาได้อย่างปลอดภัย ความทราบไปถึงพระราชาแห่งเมืองพาราณสี พระองค์จึงได้เรียกพวกพ่อค้าไปเข้าเฝ้า และให้พวกเขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง เมื่อได้ฟังความทั้งหมดดีแล้ว พระเจ้าพรหมทัตจึงได้เสด็จมาทอดพระเนตรกระดองเต่ายักษ์ที่เป็นเช่นทองคำทั่วทั้งกระดอง จนพระองค์ถึงกับตรัสออกมา เต่าตัวนี้ หาใช่เต่ายักษ์ธรรมดา แต่น่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีเป็นแน่แท้ เราควรจะระลึกถึงความดีงามของพระองค์กันนะ จากนั้นพระเจ้าพรหมทัต ก็ทรงสั่งให้นำกระดองทองของพญาเต่านี้ไปประดิษฐานณสถานที่อันสมควรเพื่อให้ฝูงชนได้มาสักการะกราบไหว้ ซึ่งกระดองทองของพญาเต่ายักษ์ก็ได้สถิตอยู่ณด้านใต้ของพระราชวังนับแต่นั้นเป็นต้นมา เปรียบเหมือนเป็นดังเช่นภูเขาทองคำลูกใหญ่ ให้ผู้คนได้ระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้เสียสละเพื่อมนุษย์